กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยกราบพ่อกับซองสลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไม่ <laughs> พ่อพ่อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่ดินปะนางเนาะ พ่อสลาหากันมาเมื่อกี้นี้ ไปส่งกุญแจเฮือนน้องน้อยให้พ่อเพิ่น โดยกับหมดภาระหน้าที่ของเขาแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เดินทางไปส่งน้องน้อยกับขากลับมาก็เกิดอุบัติเหตุเนาะ ก็รถบอรี่ก็ งวนย่างตัดหน้าว่าซั่นซะ ก็ดีแต่ว่าขี่บ่ไหวคนก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่รถเสียหาย โดยก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแต่ก็อีต้นบอรี่คือกันแบบเราก็ตกใจแน่แล้วก็อีกอย่างก็ เสียหายหลายเติบ แม่นทั้งหน้าแม่นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องไอ้แพงทั้งหน้าฮะ ก็บ่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเนาะแต่ว่างัวน่ะนะ ไปทางไหนก็มีแต่งัวเต็มทางค่ะ ใส่รถใส่ใส่ถนนต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่า เคยเห็นน้องน้องพามีก็เห็นพอดีช่วงที่ว่าจังหวะ ใกล้ๆกับงัวพอดีเลย ก็เลยแบบปั้งเอาบัดเดียวนะ คนรอบๆข้างกันแล่นมาเบิ่ง
งัวเป็นอะไรบ่ตายบ่
เพราะว่าเสียงดังเลย บ่ตาย
รถนั่นแหละเนาะ
สบายดีน้องลาตี้
สบายดี
อันยืมค่าตั้งกล้องน้องลาตี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาเรื่องเลย
สบายดีเด้อป้านาง
สบายดี
ใช่ได้ป้านางเห็นแต่
ปะนาง
<laughs> อ่าโดย
ไอ้ไปซื้อน้ำกินจ้ะบ่ เอากับข้าว เวลากินข้าวมาแล้ว
โอ้นี่จะว่าจะโมงแล้วข้อยก็กินแล้ว
อืมสิบสองโมงแล้วเขายังบ่กิน
พวกพวกป้าขึ้นมาแล้วพวกป้าหิวข้าวแล้วสิได้ไปหาซื้อของกินเลย
ไปรถเดี๋ยวเราสิเฮ็ดท้าเขามาตำหลังเด้
โดย
บ่เป็นหยังดอกเนาะก็มีเวียกเวียกมีให้อยู่นะเวียก <laughs> หาอยู่
บ่เป็นหยังดอก บ่แล้ว
ผู้ใดมาผู้ใดมาสาเอ้เราเริ่มไปแล้วเนาะวัน
แม่นบ่เป็นหยัง
บ่แล้วเราก็บ่แม่นหยังดอก
นี้เนาะเฮาสิไปซื้อกับข้าว
เรามามาถ่ายคลิปเพิ่นเราก็ซอยเพิ่นจักหน่อยแล้วเราสิไปถ่ายสากแบตหั้นนะ
แม่น ไปก็ช่วยกันบ่เป็นหยังดอกไผก็มีเวียกเนาะ
แบตเรา มันใช้มันใช้เปลืองแบตนี่ค่ะ
เปลืองคือกันอันนี้ก็เบิดเลย
ไปอยู่เราเฮือนใกล้
แม่นแต่ไปสากแล้วก็มา
เลย
คันเห็นใกล้เลยไปสากคราวเดียวบ่ได้ฮอดฮอดอันนี้ซ้ำสองสามขีดจะมาเลย <laughs> เนาะ
<laughs>
ก็วุ่นๆอยู่กับเรื่องนางน้อยหลายมื้อแล้วพ่อพี่น้อย
ป้าก็สิป้าก็สิไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาสู่น้องละตีกินแล้ว
มีแต่น้องลาตี้เห็นบ่
ลาบมื้อ อืม
อ๋อกินมาทุกคน
อ้าวว่าสลาว่ากินอิ่มสลาว่ากินอิ่มเลยเนาะ
มีแต่น้องลาตี้เห็นบ่ โดยโดย เออ เอากระแจเฮือนไปส่งให้เพิ่นเฮาก็ใครแน่แหละมันมันก็เนาะมันก็อันนั้นแล้วบัดนี้เมื่อกี้ก็โทรน้องน้อยโทรหาเจ้าอยู่บ่
บ่โทรเพิ่นว่าคิดฮอดเพิ่นโทรมาหลิ้นนำ
บ่ปลอดภัยได้ไว้ข้างหลัง
อืมอันนี้ก็โทรเมื่อกี้นี่ก็โทร
แม่นโทรมาอยู่ อยู่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นเคยอยู่หลายคนเมื่อเงียบเดะ
ป้าเฮากินหยังเฮาก็ไปซื้อกับเขา
เฮา ค่อยว่า นี่ ค่อยค่อยว่าอัน ค่อยแม่แพงเจ้าเด้อเฮาก็แพงเจ้าคือกัน ค่อยมีแต่ว่าตั้งใจเรียนบัดแล้วจังมาให้เรียนเรียนแบบว่าปิดเทอมจังมา อยู่พุ่นน่ะดีแล้วอยู่พี่มันก็ยุ่งยากเนาะ
แม่นแบบจั่งใดมันมันบ่ปลอดภัยหั้นนะ
อีกอย่างบ่แม่นภาระดอกนางน้อยเพิ่นน่ะเฮาก็เต็มใจเบิ่งอยู่แต่ว่า
มันเป็นไปบ่ได้ดอกแบบมันก็อันนั้นเนาะ
แม่น เพราะว่าจังหน่อยผู้นั้นผู้นี้ว่าแล้วน้องเพิ่นสิคิดหลายกลายเป็นโรคซึมเศร้าซะนั่นนะ
แม่นแบบเว้าหลายคนเนาะ
แม่นเฮาก็
<chuckles> มันก็อันนั้นแหน่
คิดถึกแล้วเพิ่นไปอยู่กับญาติเพิ่นน่ะ แต่เมื่อคืนนี่เพิ่นคือสิอบอุ่นเด้ ตอนที่ว่าสิลงรถก็ว่าให้เพิ่นแล่นไปกอดแล้วว่าเราบ่กล้ากอดเราอยากเขาให้
อืม
เขาเลยเขาลงมาเขาก็เลยว่า อันเราอยากกอดเจ้าเราบ่กล้าแล้วก็อ้าแขนจะมีน้องเพิ่นก็ดีใจเด้
อืม
สงสัยเพิ่นบ่กล้าเนาะ
โดย
เพิ่นก็ดีใจที่เขากอดเอาเพิ่นหั่นน่ะ แต่เมื่อคืนนี้ว่าต้องหายังใจหายเลยก็เพิ่นแล่นมากอดหา ยังนึกถึงภาพอยู่มาฮอดเพิ่นว่าไหน้ำตาแล้วก็จะไหลออกถ้ามีก็จนไหบาลีก็ไหนำ
เนาะ
แบบเขาก็เคยแบบตื่นสมากันเพิ่นว่าโทร จะบอกมาบ่มื้อนี้ฮะ <laughs> จะอยู่ไสเด้อ มื้อนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวเด้อค่ะ
อืม
เขาเลยบอกว่าให้กินข้าวกินน้ำซะ โอ้สบายดีเด้อป้าบน
สบายดี
โอ้มื้อนี้เอาเพิ่นขึ้นรถไถแล้วเนาะ ไปได้ไหมไปซื้อแนวกินเทศหานี่ สิได้กินน้ำค่ะบ่คันบ่เฮ็ดแล้วบ่ได้กล้ากินเด้อเฮา
ไปไปซื้อไปซื้อแนวกินก่อน
จังได๋มันสิหมดเฮาซุมเจ้า
กินเอากระเพาะสิขึ้นเนาะ
กระเพาะถามหา
อืม
ป้าหาป้าหาสาวหลาเห็นคนเดียว
โอ้โอ้ยได้เด้อตินี่ ยังแต่ทางนั้นหน่อยเดียว
ลงได้ให้ขึ้นให้มันได้เด้อ
ยังแต่ได้ใช้ว่า
เด้มองนะทางนั้น
เออแม่นๆๆทางนี้มันก็ได้แล้ว
อันนั้นบัดละมาแล้วเอาก็ได้มาดึงออก
อ่าบ่ทันได้มีบันไดได้
ป๊าขึ้นนี่ขึ้นขึ้นยาก
ซ้ำนี่ก็พากันดึงกันแล้วซ้ำไอ้น้องเสียน้องไง
จับนี่เด้อ
น่าไปตั้งนะคะ
แป๊บนึง
ตั้งไว้ในนี่เด้
อืม
โอเคเลยนี่ อืมโอเคเลยล่ะ
เห็นปะ
เห็นเดี๋ยวแปลงให้ นี่ สุดสุด
บันเท้าขึ้น
เออแล้วตัวไฟตัวมันเรื่องนะ
เอา มักจกเขาดิ
โอเคเลย
เออมันจกก็อยู่หันละ
บอของเขานะ
อันของเจ้าหันด้ามอันนั้นแล้ว บ่ทันเห็นด้ามพี่
เออตัวนี้ก็ได้
เสีย ตัวนั้นแล้วมันเข้าดี เข้ากับหุ่นเจ้าของ
บอเขาบ่มักแบบนี้ เขาบ่มักแบบนี้
เอาบ่มักก็เลือกเอาเอา
เอาจกมาดูหาจ้ะ
ยกเจ้ามันด้ามมันออกแล้ว บ่ทันได้เห็ด ไปลาตีว่าแล้วก็ยกง่าย
เฮ้ยยกง่ายกว่าบ่มาบ่ จากนั้นก็อย่าลืมเขาอยู่ในคุ้มนี่เด้อ
เออ มาคอยสิดึงขึ้นดอก
มาทางนี้ก็ได้บ่นี่
เออได้
เขาตันหัวแล้ว
นี่ทางไปบ่
บ่บ่ตัน
บ่
ป้ามากับอัน
เออ
ไปออกไป
เฮ้ย
บ่ออกไปหันหันก่อน
โอ้ยมันขึ้นได้อยู่ยังเนาะนี่เนาะ
ไปส่องเบิ่งนะ ป้าจอดนั่นแหละ
นี่ก็ มาพอดีเขาใกล้ชิแล้วของพี่น้อย แล้วก็กลับขอโทษแม่ได้เด้อที่ซอยบ่เต็มที่เนาะว่า สากเล่นพูดเล่นพี่แต่ว่า เรื่องนั้นๆก็อันนี้ไปแล้วก็มีแต่มาซอยป้านางอยู่แหละ พอได้ถ่ายคลิปเอาแล้ว เมื่อกี้นี่ สลากกับคุดๆอยู่กับพอดีอันเอิ้นไหนปะบนมาเอาขึ้นเนาะ มีแต่ถ่ายเข้ามาส่วนขึ้น เพราะว่าสลากบ่ไหวแล้ว มีแต่ส่วนขึ้นแล้วก็แล้วเลยพอมีน้อยมีแต่แป้ง
ป้า
โดย
ไว้
เดี๋ยวออกกำลังกาย ไขมันออกเลย <laughs> ป้าประบนตัวน้อยๆดึงสลาก <laughs> เกือบลงไปทำการพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนที่ว่าเพิ่นดึงมันบ่เห็นเนาะเพราะว่ากล้องสลากมันดับเอง
ป้ากะ ป้ากะจับก็อันหน้ำไม้ข้างหลังเด้
เออป้าอยู่ใช่ปะ
จ้องหน้ำไม้ข้างหลังเด้
โอ้ โหก้อนไม้พ่อพี่น้องมีประโยชน์กันนะนี่
ป้าบ่มีตัวจ้องอันนั้นก็จะตกลงน้ำกันอีกขึ้นบ่ได้
แม่น พอแห้งเลยเนาะ
อืม
ป้ากินข้าวแล้วป่ะนี่
ขาวได้บ่ดึงไปได้ลูกเด้อ
ป้านางเราไปซื้อแนวกินพ่อพี่น้องเอ้ย ป้ามีแต่ส่วนเอาแล้วก็แป้งน้อยหนึ่งก็ได้แล้ว
แม่น เอาพักผ่อน
ปุ๊มักจกสละใช่เลย ไปใช่เลย
นี่มันจะหมางมันบ่ไปบ่เอาไปลูกบ่เอาไปมาพี่มา อันนี้อ่ะ
อันนั้นมันรุดเนาะ ป้าด ฮ้อนๆบรรยากาศเนาะ เออเป็นทางไปนะทางนี้ว่าเขาตันเลยเนี่ย
พ่อพ่อ
โดยพ่อพี่น้อง เฮือแต่งเฮือแตน ยืมไม้กันสั่นน้องลาตี โอ้อยากได้พ่อพี่น้องสลากหาให้เงินออก กะถ้าเงินออกแล้วสลากสิซื้อ แต่ว่า กะเดือนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรเนาะ ก็ถ้าฟังเบิ่งไปนำกันสลากก็ว่าสิไปหาอาจารย์ ส่วนน้องธงอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย โดย มือ โดยพ่อพี่น้อง ก็ ปะบนยังบ่ทันเออปะบนบอกปะนางยังบ่ทันมา แต่ซื้อแนวกินเนาะ เดี๋ยวสลากกับสิย่างไปทางปุ่น ฮะดินปะบน ปะเด้อ เสร็จยังแน่นะฮะ เออปลุกตุ่มนอนเลย ไม่ เออเปลี่ยนบรรยากาศบ่ ฟันดีเลยบอกกันด้วยสะ
โอ้ย
โอ้ย
สมุดอยู่ที่แล้ว
สมุด
ยังมัน
เออฮันว่าสิพาเมียมานอนสมมุติว่าเมียมาอีกแล้วบ่ดิ
ไม่หรอก
ดิใหม่ก็เอาเมียใหม่เนาะ
ร้องเลย
จะลองเมียใหม่แล้วติ
ร้องเนี่ยไหมเลย
โดย <laughs> มันเอาเอาหยามามุงมันต่างหนังเย็นเนาะ
บ่เฮ็ดได้ลูกบ่เฮ็ดได้
มันอาจจะก็ซื้อน้ำได้เนาะ
ดู กันน้ำเต็มมือนะเขาแหละ ยังมาบอลอันที่คุณลักหัวไว้
อืม
แป้งมา ไว้แข็ง แป้งคุ้มแล้วก็ถอกน้ำใส่
เขายังสิค้ำจ้าอยู่ได้นี่ เสายังจะเสาอ่ะ สองสี่หกหกเสา ค่ำค่ำอันเรือแล้วเสียเสาของน้ำบ่จักวะ
จะให้
เสาน่ะฮะ
จักแล้วเลย กะชีเช้าได้ครับสิแก
อืม
ยังบ่แทกได้ หากว่าป้านะมาขุดไหวได้ คือสิประมาณเอาคือว่าสองเมตรคือสิสามนี่แหละ
ก็เสาทางนี้มัน อะไรเนาะ
มันออกเลย
มันเซลออก
มันเขา มันบ่เทียม ว่าจะให้เพิ่นขุดใหม่แป้งใหม่อยู่แล้ว บ่เข้า
ตอนนี้มันออกโพด
ถามว่าเราได้แล้วบ่ได้แล้ว บ่ได้บ่เข้ากันบาด เพิ่นมาแน่มื้อนี้บ่เข้า
โดยเสานี้มันอยากออกพุ่นเนาะพ่อพี่น้องอย่ามัน แต่ว่ามันนั่นเสียออกซื่อๆ แป้งออกกับแป้งกับพอดีแหละเสาแตก
บ่แปลกและขุดกวางแล้ว ขุดกวางย่ำมา
คุดกว้างแล้วก็ยับไปพุ่นบ่เอ็นไปพุ่น
ย่ำเข้าใส่ลักดินตัวนี้แหละลักอันนี้แหละนี่ลักสะโนดนี่มันบ่เข้านี่มันบ่เข้ากับลักสะโนดนะ
บ่จะพูดว่ามันออกโพด
เออตัวนั้นมันออกโพดเลยลักนั่นลักกลางมันเข้าโพด ลักน่ะออกหัวได้เข้าเหงา
คือแบบว่าความหมายว่าดินของเรานี่เราเอาเราเรายับเข้าในเด้
แม่น
รักกันอยู่นี่ นี่ กระยามัน
มันบ่ถึง บ่ถึงลักษณะ
แม่น อะดินขี้ต้มคักแท้ เอาผู้หนึ่งคุบผู้หนึ่งถมเอา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่มาไว้ฮะ
<laughs> โอเคพ่อพี่น้องมาดังยังพันมาสลักกระสิจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้อง โดย บ่ได้จะมาตักกันกันพ่อพี่น้องไอ้คุดไปแล้ว โดยเนาะ
บ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดยังว่า
สลักขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะที่เป็นกำลัง เบิ่งโฆษณาขอสลักแต่ต้นจนจบเนาะพ่อพี่น้องโดยสิบ่ขามโฆษณา โดยขออยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขุสุคนความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีเด้อสาธุ